สวัสดีครับผม ผมนายนาจานครับผม มื้อนี้ก็สิมาแนะนำอีกลายหนึ่งครับผม คลิปที่แล้วก็แนะนำลายเซิ้งบั้งไฟครับ คลิปนี้ก็สิมาแนะนำลายลำเพลินโบราณนะครับผม ลำเพลินโบราณทางอาจารย์บุญมาเขาวงนะครับผม ลายนี้ผมที่จูนคีย์ A minor ปกตินะครับผมคีย์ A minor มาตรฐานนะครับผม จูนสายกันก่อนนะครับเนาะจูนสาย ให้ตรงกันก่อนครับผมสายหนึ่งครับผม สายหนึ่ง สายสองครับ สายสามครับ ดีดรวมกันครับผม ครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ ผมกะสิแนะนำคือเก่าครับผมกะสิบ่ได้เจาะรายละเอียดนะครับผมสิเล่นซ่าๆให้เบิ่ง ทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อนคือเก่าครับผมกับลายเซิ้งบั้งไฟเนาะ ก็ให้ฟังเสียงแล้วก็แกะนำนะครับเนาะครับผมเอาเริ่มกันเลยครับผม นี่ครับคือท่อนแรกครับท่อน intro ครับท่อนหัวครับ ลองเล่นเร็วๆบ้างนะครับเด้อ นี่ครับคือท่อนแรกครับท่อนที่หนึ่งท่อน intro ครับผม ครับผมต่อไปท่อนที่สองครับผม ครับท่อนที่2ครับลองเล่นเร็วๆบ้างครับผม ครับผม นี่ก็สิไปต่อท่อนที่3ครับผม ครับผมต่อไปท่อนที่3ครับผม ครับลองเล่นเร็วๆบ้างครับผม ครับผม ครับต่อไปท่อนที่4ครับผม ครับลองเล่นเร็วๆบ้างครับผม ครับผม ครับต่อไปท่อนที่5ครับผม ท่อนที่5ก็สิเข้าลายสุดสแนนครับผม ลายสุดสแนนก็อาจสิยากๆแน่นะครับเนาะลองเบิ่งครับผม ครับผมท่อนที่5ลายสุดสแนนครับผม ลองเล่นเร็วๆบ้างครับผม ครับผม ต่อไปท่อนที่6ครับผม ครับผมลองเล่นเร็วๆบ้างครับผม ครับผมนี่คือจบแล้วครับผมจบครับผมแล้วก็สิมาจบลูกนี้ครับผม ครับก็สิมาจบลงนี้ครับผม ครับผมก็ซ้ำนี้เนาะครับเนาะผิดพลาดจังไดก็ต้องขออภัย นำเด้อครับผมสวัสดีครับผม